กลับมาช่วงนี้นะคะติดตามกันกับช่วงสุขกับเสริมสุขนะคะต้อนรับคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มีเรื่องราวที่ต้องคุยกันหน่อยโดยเฉพาะประเด็นร้อนทราบว่าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้มีการหารือกันผู้ใหญ่มาทั้งนั้นเลย แน่นอนแหละว่าประเด็นหนึ่งที่หลายคนจับตาค่ะคือคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ที่จะกำหนดทิศทางว่าจะเป็นฝ่ายค้าน
อืม
รักษาการอยู่ก็รักษาการอยู่ครับ
อิสระไหม หรือจะยังไงกันแน่คือตอนนี้แนวโน้มเป็นยังไงคะหน้าตาของ
ครับ
ก็วันนี้คุยกันก็เป็นการสะท้อนไฮไลท์ก็คงเป็นเรื่องของร่วมรัฐบาลแหละ
คณะกรรมการบริหารพรรค
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยผู้ใหญ่มาก็จะมีคุณชวนหลีกภัยเนี่ย
อืม
ท่านมาฟังตั้งแต่3 ชั่วโมง 11 โมง 10 โมง 11 โมงเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงคือยาวเลยมีคุณเทิดพงษ์ชัยนันท์ก็ผู้ใหญ่นะอดีตรองหัวหน้าพรรคก็เป็นผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งก็คือคุณนิพนธ์วิสิตยุทธศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นก็จะมีสสในปีกของทางอยากร่วมรัฐบาลนะครับที่เห็นว่ามันควรจะต้องมาทำงานการเมืองร่วมรัฐบาลเพื่อจะได้ผลักดันการแก้ปัญหาก็มีคุณถาวรมีหมอ
ค่ะ
ครับ
วรงค์อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็มีอดีตสส
ค่ะ
รวมกันเนี่ยประมาณเห็นบอกเกือบ30 คน
อืม
อ๋อ
แล้วก็มีการพูดกันการหารือวันนี้ก็ คือหนึ่งก็มีการถอดบทเรียนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
ในช่วงที่มีการหยั่งเสียงหัวหน้าพรรคคนเก่า
อืม
แล้วคุณอภิสิทธิ์มาเนี่ยนะครับก็มีการพูดกันในลักษณะว่าพอคุณอภิสิทธิ์มาเนี่ยก็มีการเอาคืน
ค่ะ
ครับ
มีการเหมือนกับจะไม่ส่งสมัครผู้แทนจนเป็นประเด็นนะครับหรืออย่างในบางเขตเนี่ยก็เกิดความไม่เป็นธรรมเช่นสงขลาเขตหนึ่ง
อืม
อืม
ซึ่งคุณเจือเนี่ยราชสีห์เนี่ยเคยเป็นสสมาหลายสมัย
ครับ
แล้วก็เป็นสสที่ทำงานมวลชนในพื้นที่มาตลอดอยู่ๆก็ไปเอาลูกคุณนิพนธ์ บุญญารัตน์มณีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาเป็นแคนดิเดตตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งแล้วที่สงขลาเนี่ย พลังประชารัฐเนี่ยมา
ครับ
4ก็คือกวาดมีทั้งหมด8ที่นะครับมา4ภูมิใจไทย1แล้วก็ทางเพื่อประชาธิปัตย์ได้2วันนี้ก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องปัญหาที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยว่าเอ๊ะมันจะแก้ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไงไม่ให้มันเกิดความไม่เป็นธรรมลักษณะอย่างนี้อีก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงการบริหารจัดการในช่วงของคุณอภิสิทธิ์ที่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับเกิดความขัดแย้งแล้วก็ แนวทางที่คุณอภิสิทธิ์ดำเนินการเนี่ยรวมถึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วบอกว่าจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
อืม
มันก็มี feedback ทันที
ครับ
ส่งผลกระทบทันทีโดยเฉพาะกรุงเทพแล้วก็ภาคใต้ประเด็นนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดคุยหารือกันประเด็นสำคัญก็คือเรื่องร่วมรัฐบาล
อืม
ค่ะ
ที่ประชุมวันนี้หมายถึงว่าเสียงส่วนใหญ่นะครับของสสอดีตสสเนี่ยก็มองตรงกันว่าการไปร่วมรัฐบาลและมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเนี่ยมันน่าจะเป็นทางออกแต่
ครับ
อืม
ว่าวันนี้ไม่ใช่ประชุมใหญ่พรรค
ครับ
ไม่ใช่เป็นการประชุมกรรมการบริหารของพรรคนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งของสสกลุ่มนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้อสรุปที่ได้ก็คือให้คุณเทิดพงษ์ชัยนันท์เนี่ยที่เป็นอดีตสสจังหวัดตากนะครับเป็นอดีตรองนายกก็เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแล้วก็เป็นกรรมการ บริหารเนี่ย รักษาการ
อ๋อชุดรักษา
ค่ะ
ตอนนี้
การนี้ครับ
ชุดนี้นะครับก็คือเอาไปพิจารณาดูว่าจะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรจะ
อืม
อืม
เดินหน้าอย่างไรเพราะที่ประชุมก็เห็นว่าจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยควรจะต้องมีความชัดเจนว่าจะร่วมงานการเมือง
ครับ
กับพลังประชารัฐสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
อืม
เดินหน้าในการบริหารประเทศ
อืม
ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นที่ว่าทางคุณเทิดพงษ์เนี่ยจะต้องไปหารือแล้วจะนำข้อยุติหรือว่าจะไปผลักดันขับเคลื่อนยังไงเพราะขณะ
ครับ แส
อืม
นี้เนี่ยมันไม่ชัดเจน
ครับแสดงว่าชุดที่จะต้องทำหน้าที่ตัดสินใจเขาให้ชุดรักษาการหรือว่าชุดในอนาคตครับ
ค่ะ
รักษาการเนี่ยก็หมายความว่าเฉพาะหน้าเนี่ยเป็นกรรมการบริหารก็จะไป
อืม ครับ
อืม
หารือกันอาจจะแสดงท่าทีว่าจะร่วมรัฐบาลยังไง
อืม อืม
ค่ะ
ส่วนการจะร่วมหรือไม่เนี่ยมติพรรคเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพรรคซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการเลือกนายกแล้ว
อ๋
ครับ
แล้วพอเลือกนายกแล้วเนี่ยพลังประชารัฐเป็นแกนกลางในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็จะมีเทียบเชิญไปหลายพรรค
อ
อืม
รวมถึงประชาธิปัตย์
ค่ะ
ครับ
แล้วผมเข้าใจว่าน่าจะมีไปถึงพรรคประชาชาติด้วยซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะต้องหารือกันอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม
ค่ะ
จะมีมติอย่างไร
ครับ
แต่ว่าท่าทีที่ออกมานะครับอย่างคุณสาธิตวงศ์หนองเตยเนี่ย
อา อืม
พรรคสสของจังหวัดตรัง
อืม
ค่ะ
ก็มาแสดงความเห็นในเชิงสนับสนุนแนวคิดที่จะร่วมรัฐบาล
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นแนวเดียวกับที่คุณถาวรเสนเนียมเนี่ยออกมาพูดก่อนหน้านี้
อืม
คือขณะนี้เนี่ยวันนี้นะครับคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้มา
ค่ะ
คุณจุติไกรฤกษ์ที่เป็นเลขาธิการพรรคก็ไม่ได้มา
อืม
อ้อ
แล้วปีกที่เห็นว่าไม่ควรร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ
มาไหมคะ
ไม่ได้มาส่วนใหญ่วันนี้เนี่ยจะเป็นปีกที่เห็นว่าการร่วมงาน
อ๋อ อยากจะร่วม
ควรร่วม
การเมืองเนี่ย
รัฐบาล
อืม
ควรจะต้องมีจุดยืนแสดงท่าทีที่ชัดเจน
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกันในวันนี้ครับ
แล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะสรุปได้ไหมคะว่าตอนนี้แนวโน้มของประชาธิปัตย์น่าจะเอนไปทางร่วมรัฐบาลเป็นส่วนหนึ่งสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกต่ออะค่ะ
ก็ต้องตามดูต่อ คือผมว่าเสียงมันก้ำกึ่งนะ
อืม
เพราะว่าอย่างคุณชวนเองท่าทีท่านก็ส่งกันท่าทีนะ
อืม
ครับ
ครับวันนี้เนี่ยท่านไม่แสดงความเห็นเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ท่านรับฟังความเห็นของที่ประชุมทั้งหมดก็คงจะไปร่วมพิจารณากันเวลามีการคือประชาธิปัตย์เนี่ยลักษณะการทำงานก็คือจะต้องเป็นความเห็นของมติพรรค
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีเทียบเชิญมา มีร้องขอให้ร่วมรัฐบาลเนี่ย
อืม
ก็จะต้องมีการหารือกันแล้วก็ตัดสินกันตอนยกมือ
อืม เอ๊ะแบบ
ค่ะ
แต่ดูแนวโน้มนะครับผมยังเชื่อว่าประชาธิปัตย์เนี่ยน่าจะมาร่วม งานการเมืองกับพลังประชารัฐ
ครับแบบนี้อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนรอกันอยู่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนต่อไปน่าจะเป็นใครฮะ
ค่ะ
ก็มี3คนที่พูดกัน
เออ
ค่ะ
ก็มีคุณกรณ์นะครับคุณกรณ์นี่พูดถึง popularity ในพรรคเนี่ย น้อยกว่าเพื่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วโอกาสที่จะเบียดเข้ามาเนี่ยถึงแม้จะมีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้ความสามารถด้านเศรษฐกิจนะครับแต่ว่านาทีนี้ผมว่าไม่น่าจะ มา50 เมตรสุดท้าย
อื
อืม
50 เมตรสุดท้ายเวลานี้มี2ท่านครับ
ม
ครับ
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นสสอาวุโสของภูเก็ต
อืม
ค่ะ
แล้วก็คุณอภิรักษ์โกศโยธิน
ครับ
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกทมนะครับ
กรุงเทพอืม
ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงดร.ซุป
ครับ
อาจารย์สุประชัยพนิชภักดิ์นะครับ
อืม
อ๋อ
ซึ่งรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเข้าใจว่ามีการทาบทามแล้วจะมาร่วมงานแต่ว่าการจะมาเป็นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก่อนหน้านั้นก็มีการทาบทามครับช่วงที่มีการหยั่งเสียงทาง
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์มาเนี่ยตอนนั้นมีการทาบทามอาจารย์
ครับ
สุภชัยเหมือนกันแต่ท่านไม่รับ
ค่ะ
ท่านมาเนี่ยทุกคนบอกว่าเหมาะสมมากเพราะว่าความสามารถนะครับแล้วก็อินเตอร์ระดับอินเตอร์
อืม
อืม
ความรู้ความสามารถเนี่ยแล้วโปรไฟล์ท่านหรือว่าประวัติการทำงานเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากแต่ว่าไม่อยู่ใน list แคนดิเดตตอนนี้
ครับ
ก็มี3ท่านที่ว่านี่แหละครับ2ท่านก็คือคุณจุรินทร์กับ
คุณอภิรักษ์
อภิรักษ์
ค่ะ
คุณอภิรักษ์เนี่ยถูกมองว่าเป็นคนที่ รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างมากกว่าแล้วก็ภาพลักษณ์เนี่ยน่าจะดีกว่าแต่ว่านี่ก็ขึ้นอยู่กับพรรคนะครับว่าจะออกยังไงคุณอภิรักษ์นี่ตอนทำงานนายกโทษครับตอน
ครับ อืม
เป็นผู้
ทำงานผู้ว่าเนี่ย
ผู้ว่ากทม
ว่า
ก็ถือว่ามีผลงานโดดเด่นเข้าตา
โดดเด่น ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นคุณอภิรักษ์มาเนี่ยเลขาก็คงจะต้องเป็นภาคใต้หรือ
อืม
อืม
ไม่ก็อาจจะเป็นภาคเหนือ
ครับ
ค่ะ
ก็มีสสจังหวัดตากที่หลุดมาคนหนึ่ง
ครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับแต่ว่าคุณกรณ์เนี่ยผมว่านาทีนี้ ไม่น่าเบียดมาได้ละ
ยังไม่ใช่เวลาใช่ไหมฮะ
การยอมรับในพรรคมีน้อยกว่า2ท่านที่ว่านี้ครับ
อันนี้คือทั้งหมดของประชาธิปัตย์ภาพรวมก็แล้วกันเ
อืม
ครับ
ค่ะ
ดี๋ยวขอสลับไปดูพลังประชารัฐกันหน่อยเห็นบอกว่าเมื่อวานนี้มีโอกาสได้ไปนั่งร่วมโต๊ะที่เขาเลี้ยงฉลองกันใช่ไหมฮะทางภาคใต้เป็นยังไงฮะ
ครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นการเลี้ยงว่าที่ จริงๆแล้วทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ทางพรรคเองก็ ไม่คิดนะครับผู้สนับสนุนไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้สสภาคใต้มี50คนนะครับ13คนเนี่ยมาจากพรรคพลังประชารัฐและ13คนนี่ในจังหวัดสงขลาเนี่ย4คนนะครับในขณะที่ในส่วนของ นครศรีธรรมราชซึ่งเป็นฐานที่มั่นใหญ่ของ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
พลังประชารัฐก็เบียดมาได้2คนในภาพนะครับคนซ้ายมือก็คือคุณทวีสุรบาลนะครับเป็นกำลังสำคัญนะครับของพรรค
อืม ค่ะ
แม่ทัพใหญ่เนี่ยก็คือพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลนะครับซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร12เนี่ยของพลเอกประยุทธ์ในภาพเนี่ยนะครับคนสูทดำ
อืม ค่ะ
พันเอกสุชาติจันทรโชติกุลก็คือเป็นแม่ทัพใหญ่ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีเสียงชื่นชมในความสามารถที่สามารถแหวกกระแสประชาธิปัตย์เนี่ยเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
คนที่นั่งนะครับก็คือพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์
อืม
ก็เป็นนายทหารที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร 12 ของพลเอกประยุทธ์เหมือนกันแล้วก็เคยรับราชการในทางภาคใต้ของทัพภาคที่
ค่ะ
4 สองท่านเนี่ยแหละครับก็คือเป็นกำลังสำคัญที่พลิกสถานการณ์ในภาคใต้ให้มาชนะ
อืม
13 ที่คนที่ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีดำนะครับก็เป็นอดีตสสจังหวัดพัทลุงครับคุณสานันท์สุพรรณชนะบุรี
ครับ
ค่ะ
เป็นอดีตสสพัทลุงที่มีบทบาทโดดเด่นพอสมควรนะครับแล้วครั้งนี้เนี่ยที่จังหวัด พัทลุงเนี่ยครับคุณนิพิษ
ครับ
อินทรสมบัติเนี่ยซึ่งเป็นกำลังสำคัญเป็นรองหัวหน้าพรรคเนี่ยสอบตก
อืม
ภูมิใจไทยเนี่ยเข้ามาได้
อ้อ ค่ะ
ในภาพนี้คือว่าที่สสนะครับ
ครับ
13 ท่านคนขวามือครับน่าสนใจมากครับ เป็นว่าที่สสของ จังหวัดตรังเขต1ครับ
ค่ะ
คุณนิพันธ์สิริธร
ครับ
อันนี้ก็ ต้องบอกว่าผิดความคาดหมายมากเพราะว่าจังหวัดตรังเขตหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นที่มั่นทางการเมืองสำคัญ
อ๋อประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะ
ของคุณชวนหลีกภัยเลยที่นั่น
อื
อืม
ม
แต่ว่าคุณนิพันธ์เนี่ยนะครับเป็นอดีตรองผู้ว่าเนี่ยเข้าป้ายมาได้แล้วชนะเนี่ย ชนะกันประมาณ1,000 กว่าเสียงก็ถือว่า
ครับ
ค่ะ
ไม่มากแล้วกำลังสำคัญที่ตรังก็คือคุณทวีสุรบาล
อืม
ค่ะ
ซึ่งในที่นี้นะครับก็คือเมื่อวานนี้งานเลี้ยงนี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวว่าที่สสแล้วมีการเปิดความในใจอย่างในภาพเนี่ยนะครับคนขวามือก็คือว่าที่สสตรังเขตหนึ่งคน
ครับ
ค่ะ
เสื้อขาวก็คือคุณทวีสุรบาลซึ่งเคยเป็นอดีตสสหลายสมัยของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
แต่เที่ยวนี้เนี่ยมาร่วมงานการเมืองกับพลังประชารัฐ
อืม
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ทำให้พลังประชารัฐเนี่ย
อ๋อ
สามารถที่จะพลิกกระแสขึ้นมาได้ผมได้มีโอกาสคุยกับพลเอกสุชาติครับท่านก็บอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วคุณสุชาติเนี่ยไม่รับตำแหน่งทางการเมืองใดๆนะครับก็หมายความว่าก็จะทำงานการเมืองของพลังประชารัฐเนี่ยในพื้นที่ภาคใต้ต่อ
ครับ
แล้วก็มีการเตรียมการว่าหากสถานการณ์การเมืองเกิดความเปลี่ยนแปลงในเวลารวดเร็วอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ทางพรรคก็พร้อมหมายความว่าก็จะวางรากฐานให้เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่เหนือความคาดหมายจริง
อื ม
อืม
ๆพันเอกสุชาติเนี่ยเคยบอกผมนะครับว่าจะได้13คนบวกลบ
ค่ะ
ผมฟังแล้วผมยังเยาะเย้ยก็ยังบอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงพี่ชาติ
อ๋อ
เออ
ค่ะ
13คนนี่มันมโนหรือเปล่า
ครับ
เมื่อวานนี้เจอพี่สุชาติเนี่ยก็ยังไปขอโทษบอกว่าโอ้ผมดูหมิ่นพี่ไปนะ
อืม ขอโทษที่สบประมาทไป <chuckles>
ก็ขอโทษบอกผมขอโทษที่ผมดูหมิ่นไปบอกว่าไม่
ค่ะ
เออ
คือคิดไม่ถึงจริงๆว่าพลังประชารัฐเนี่ยจะเบียดอย่างนี้เข้ามาได้
ครับ
แล้วปัจจัยสำคัญเลยครับนอกจากกำลังหลักที่ว่าเนี่ยนะครับ
อืม
นักการเมืองแล้วก็อดีตนายทหารในกองทัพเนี่ยก็คือกระแสชื่นชมในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อัน
ค่ะ
อืม
นี้เป็นไฮไลท์สำคัญมากซึ่งทุกคนเลยบอกเลยว่าถ้าไม่มีกระแสของลุงตู่เนี่ยหรือพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะพลิก
ครับ
อืม
สถานการณ์อย่างนี้ออกมาได้
ครับอืมๆ
ค่ะ
เพราะว่ากระแสลุงตู่เหมือนกับว่าท่านก็ชัดเจนแล้วก็ในเรื่องของการต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมนะครับ
อืม
ครับทีนี้แอบถามหน่อยได้ไหมฮะพรรคประชาชาติ
อืมๆ
ครับ
สรุปคือยังไงฮะเมื่อกี้แอบแย้มๆมาว่าจะขั้วไหนดีฮะ
พรรคประชาชาติเนี่ยจะต้องมีการหารือเช่นกัน
ครับ
ค่ะ
เขามีกรรมการบริหารเนี่ย53 คน
ครับ
ค่ะ
จะต้องมีการคุยกันเรื่องนี้ผมเมื่อตอนช่วงหัวค่ำเนี่ยผมคุยกับอาจารย์วรวิทย์บาลูนะครับ
อืม
สมัครผู้แทนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของอาจารย์วันนอร์เนี่ยอาจารย์วรวิทย์ก็บอกว่าจุดยืนอาจารย์วันนอร์ประกาศไปแล้ว
ค่ะ อืม
ว่าจะจับมือกับทางเพื่อไทยแต่ถ้ามาถึงสถานการณ์ที่ลุงตู่เนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่
ครับ
ค่ะ
ในการประชุมสภาผู้แทนนะครับ
อา
มันก็อาจจะถึงจุดเปลี่ยนก็คือพลังประชารัฐเนี่ยอาจจะต้องเป็นแกนนำแน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
อืม
ถึงจุดนั้นเนี่ยอาจารย์วรวิทย์บาลูก็บอกว่าถึงจุดนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พรรคเนี่ยจะต้องมาพิจารณา
อื
ว่า
อ๋อ
ถ้ามีการทาบทามให้ประชาชาติเนี่ยร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พรรคจะมีจุดยืนในเรื่องนี้อย่างไร
เอ๊ะ
ซึ่งในฐานะที่แกเป็นที่ปรึกษาของคุณวันนอร์เนี่ยก็บอกว่าถึงตอนนั้นเนี่ยก็คงต้องมีการหารือกันแล้วก็เป็นบอร์ดกรรมการบริหารหาข้อยุติในเรื่องนี้
ค่ะ อืม
ครับ
แต่คุณเสริมสุขอย่าลืมนะคะว่าเซ็นลงนาม
นี่ไปเซ็น
ครับ
สัตยาบันในร่วมกับ6พรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนแปลงได้เหรอคะ
กันมา เออ
อันนั้นเป็นสัตยาบันที่จะทำงานการเมืองร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าการเมืองมันพลิกนะครับหมายความ
อา
อืม
ว่าคุณประยุทธ์เป็นนายกแล้วพลังประชารัฐเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
การเมืองนี่มันพลิกได้ตลอด
อืม
อืม
ผมเนี่ยเคยวิเคราะห์ก่อนหน้านี้แล้วที่คุยกันผมบอกว่าผมเชื่อว่าประชาชาติเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลเพราะว่าประชาชาติเนี่ยเขาเป็นกำลังสำคัญใน3จังหวัดชายแดนนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เออ
มี11คน
อืม
ประชาชาติเนี่ยมา6
ค่ะ
ครับ
แล้วถือว่าตัวบุคคลของพรรคเนี่ยมีศักยภาพทางการเมืองในพื้นที่มากแล้วควรจะต้องมีบทบาทในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม ค่ะ
อืม
แล้วไอ้3พรรคที่เหลือนะครับประชาธิปัตย์พลังประชารัฐภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ
อืม
ก็อยู่ในซีกของรัฐบาลที่เป็นสสใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าประชาชาติมาอยู่ฝ่ายค้านเนี่ยยุบสภาเลือกตั้งใหม่นี่โอ้โหโอกาสเติบโตอีกครั้งนี่ลำบากเลยครับ
ลำบาก
อืม
อืม
ผมยังเชื่อครับว่าถึงที่สุดประชาชาติ6ที่มาแน่
อืม
มาแน่นี่คือพลังประชารัฐแน่
ร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐเนี่ยเพราะเราวิเคราะห์แล้วว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกแน่นอน
<laughs> ครับ
อืม
เพราะว่า
เลือกนายกก่อนแล้ว
กฎ มาเลือกนายก
เออ
ก็ต้องเทียบเชิญแต่ละพรรค
ก่อน แล้วเสียงเนี่ยที่เห็นออกมามันก็เกิน
ค่ะ
126 127ไปร่วมกับสว250
ครับ
อืม
อืม
ยังไงเสียเนี่ยนายกต้องเป็นพลเอกประยุทธ์แน่นอน
อ่า พูดถึงฝากฝั่งของพลังประชารัฐแล้วจะไม่พูดถึงเพื่อไทยก็คงไม่ได้เพราะว่าเพื่อไทยเองก็น่าสนใจว่าถ้าเขาได้จัดตั้งรัฐบาลสมมุตินะคะว่าพลิกโผกลับมาได้เป็นรัฐบาลเนี่ยแคนดิเดตนายกของเขาก็มี3คนแต่
ครับ อืม
ครับ
เหมือนกับว่า2ชื่อที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นคุณหญิงสุดารัตน์กับคุณชัยเกษมตรงนี้แนวโน้มเป็นยังไงคะ
ครับ คือฟังมาว่าขณะนี้เนี่ยเกิดความขัดแย้งในเรื่องนี้ด้วย
ครับ
อืม
เพราะว่าตลอดเวลาถ้าเราดูนะครับช่วงหาเสียงเนี่ย
เออ
คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเดินสายแล้วก็ไปทั้งภาคเหนือภาคอีสาน
ครับ
ค่ะ
กรุงเทพนะครับ
คือบางเขตบางว่าที่สสชูเลยบอกว่าถ้าเลือกเพื่อไทยคุณหญิงเนี่ยแหละจะเป็นนายก
ใช่ แล้วดูโพลเนี่ยโพลที่ออกมาเนี่ยนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยตามพลเอกประยุทธ์มาติดๆเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
ห่างกัน 6-7% 7-8% ชัยเกษมนี่ไม่มีชื่อเลยครับแต่ฟังมาว่าคุณชัยเกษมเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากคุณทักษิณชินวัตรนะครับหมายความว่าอาจจะมีแบ็คดี
อืม ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์
อืม
แล้วก็มีการมองว่าถึงวันที่มีการเสนอชื่อเนี่ยจะผิดจากคุณสุดารัตน์เนี่ยเป็นคุณชัยเกษมไหมเพราะว่าไม่เคยโอเคครับคุณชัยเกษมมี list เป็นแคนดิเดตจริงแต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นภาพของคุณหญิงสุดารัตน์แล้วโพ
ค่ะ อืม
อืม
ลนี่ก็เป็นแบบคุณหญิงสุดารัตน์นี่มานำตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่จะเป็นจุดที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งในพรรคไหม
ครับ
คือโดยปกติดิฉันถามถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ชมอาจจะสงสัยคือคุณบอกว่าแคนดิเดตพรรคคุณมี3คนเนี่ยสุดท้ายใครเลือกแล้วเลือกยังไงล่ะคะ
อืม
มันก็ต้องเป็นความเห็นในพรรคก่อนนะ
ครับ
แล้วก็อยู่ๆก็เลขาธิการพรรคเนี่ยคุณภูมิธรรมออกมาพูด
อืม
ว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่พรรคเนี่ยจะมีมติในเรื่องนี้
อืม
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมานะครับเสนอ3ชื่อเนี่ยไม่เคยบอกว่าใคร
อืม
คนก็มองว่าอาจจะเป็นชัยเกษมไหมหรือเป็นคุณชัชชาติแต่ว่าตอนเปิดตัวเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ย
ค่ะ โดดเด่นมานำมากค่ะ
โดดเด่นมาตลอดเลย
ใช่
แล้วถ้าเอา3คนทำโพลกันเนี่ยนะผมว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็ชนะอีก2คนแน่นอนเพราะว่า
ครับ
ทางการเมืองแล้วเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์ก็เป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบกับสมาชิกของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่ประเด็นนี้แหละครับที่จะนำไปสู่ความแตกแยกในพรรคเพื่อไทยต้องจับตาดูครับถ้าเกิดว่ามีการเสนอชื่ออย่างที่มีข่าวอย่างนั้นจริงเหตุผลที่ทำให้ผมเชื่อว่าจะเป็นชัยเกษมเนี่ยเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยคุณภูมิธรรมเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์
อืม ครับ
ว่าเป็นพรรคเนี่ยจะต้องมีมติในเรื่องนี้ก็เลยทำให้คนเอะใจว่าเอ้าถ้าอย่างนี้มันอาจจะพลิกจากสุดารัตน์เป็นชัยเกษมได้ไหม
ค่ะ อืม
อื
เพราะคุณสุดารัตน์
อืม
ม
เองในพรรคเองก็อาจจะมีสสกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่สบายใจไม่พอใจอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้าพลิกขึ้นมาจริงๆปัญหาในเพื่อไทย พี่เป๊ปซี่มองว่าจะเกิดอะไรข้างในฮะ
ก็คุณหญิงสุดารัตน์นั้นนี่ท่านก็มีบทบาทในพรรคนะครับมีสสที่อยู่ในกลุ่มก๊วนด้วย
ครับ
ค่ะ
ถ้าถึงตรงนั้นเนี่ย โอ้มันสถานการณ์งูเห่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะเป็น
อืม
อ๋อ
เหตุการณ์ซึ่งการย้าย การโหวตสวนพรรคเนี่ยสามารถทำได้เลย
ครับ ใช่
ค่ะ
ถึงแม้จะผิดมติพรรคนะครับพรรคไล่ออกเนี่ยแต่ว่าไม่หมดสมาชิกภาพ
อืม ใช่
ยังสามารถไปเป็นส
ไปหาพรรคอื่น
สอยู่แล้วไปหาพรรคอื่นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นจริงเนี่ยนะครับผมว่าคุณหญิงสุดารัตน์อาจจะไม่อยู่พรรคเพื่อไทย
ภายใน 30 วัน
อ๋อ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ก็ต้องดูครับว่าสถานการณ์มันจะไปถึงจุดที่แตกหักกันตรงนั้นไหมเพราะว่าถ้ามีการดันคุณชัยเกษมขึ้นมาเนี่ย
เออ
ค่ะ
ผมว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณหญิงสุดารัตน์อาจจะไม่สบายใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะ
อืม
คำ
ตลอดเวลาเนี่ยข่าวที่ออกมามันไม่มีเลยนะครับว่าชัยเกษมมาเป็นนายกนะ
ค่ะ
ใช่
มันไม่มีโพลอะไรอย่างนั้นเลย
อืมคำว่าไม่อยู่ในที่นี้คือออกจากพรรคแล้วเลิกเล่นการเมืองไปเลยหรือมีแนวโน้มไปอยู่พรรคไหนไหมคะ
ก็ต้องดูครับเพราะว่าอันนี้เป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้นะครับในการเมืองที่มันไม่นิ่งเนี่ย
มันเปลี่ยนได้
ค่ะ
แล้วถ้าคุณสุดารัตน์โดนหักหลังอย่างนี้คือต้องบอกว่าโดนหักหลังเลย
ตลอด อา ครับ
เพราะถ้าเกิดไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์ที่คนไม่คาดคิด
ค่ะ
อืม
ว่ามันจะไปสู่ตรงนั้นได้
อืม
ปรากฏการณ์งูเห่าเนี่ยมีขึ้นแน่นอนครับหลังจัดตั้งรัฐบาลเพราะว่าเสียงรัฐบาลเนี่ยมันปริ่มมาก
ครับ ปริ่ม
ถึงแม้พรรคประชาชาติมานะครับได้เพิ่มอีก6
อืม
อืม
ค่ะ
เสียงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ260 ต้นๆ
ครับ
อืม
แต่ว่ามันต้องดูในส่วนของใบเหลืองใบแดงอีกนะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
จะมีการเลือกตั้งใหม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยกกต.ยังไม่ประกาศ
เอ๊ อืม
แล้วก็ขณะนี้คะแนนที่มีการประเมินกันเนี่ยมันก็เป็นเพียงตัวเลขแต่ว่าซีกของพลังประชารัฐเนี่ยเกิน250แน่นอนแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าจะเกินมากกว่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่ประชาชาติมาไหมแล้วเลือกตั้งซ่อมเนี่ย
อืม
พลังประชารัฐมาได้กี่ที่หรือ
อ
อืม
ประชาธิปัตย์ได้กี่ที่
า
คือไอ้เลือกตั้งซ่อมเนี่ยหลายคนก็บอกกันนะฮะว่ามันเป็นเพียงแค่หลักร้อยหลักพันเท่านั้นมันไม่น่าจะพลิกผลคะแนนทั้งเขตได้
ค่ะ มันหน่วย
อ๋อมันมี2กรณีครับคือเลือกตั้งซ่อมที่กกต.ประกาศตอนนี้เนี่ย
เออ
เลือกเฉพาะหน่วย
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าที่กกต.จะประกาศหลังจากนี้เนี่ย
อืม
ครับ
คือเป็นการให้ใบแดง
อ้อ
อ๋อ
ให้ใบแดงเลยหรือว่ามีการให้ใบเหลืองแล้วก็
อ๋อ
อืมๆ
เลือกตั้งทั้งหมด
คืออาจจะมีอีกล็อตหนึ่ง
เลือกตั้งทั้งเขต
คืออันนั้นเลือกตั้งทั้งในเขตทั้งหมดของเขตนั้นนะครับไม่ใช่เฉพาะหน่วยเลือกตั้ง
เออๆๆครับ ครับ
แต่ที่มีการเลือกตั้งบางหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่ามันไปเจออย่างมีปัญหาอย่างเรื่องบัตรเขย่งอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เออ
บัตรเขย่งที่บอกว่า
ขาดๆเกินๆอืม
มีทางภาคเหนืออย่างเงี้ยนะครับมีคนมาแล้วก็ไม่ได้ใส่
ครับ
ค่ะ
อืม
บัตรมันก็เลยไม่เท่ากัน9ใบอะไรประมาณนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง
โอ้โฮ
ค่ะก็คือเบื้องต้นที่พบตอนนี้เนี่ยผู้ชนะ
ที่มีการพูดกัน
66 เขตที่มีปัญหารอการพิจารณาอยู่ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งเมื่อสักครู่คุณเสริมสุขพูดเรื่องงูเห่า
ครับ
ปรากฏการณ์ลักษณะแบบนี้คือหมายความว่าจะเกิดการย้ายค่ายเปลี่ยนพรรคอย่างนั้นถูกไหมคะ
<chuckles>
ใช่ก็เป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้น
อืม
ดูได้ในพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอนาคตใหม่
ค่ะ
เพราะว่าในสถานการณ์ที่โดนไล่ออกจากพรรคแล้วเนี่ยสมาชิกภาพสสไม่หมดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สามารถไปหาพรรคสังกัดได้เนี่ย
แต่อีกมุมหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็อาจจะไม่ไล่คุณออกก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละแบบมองหน้ากันไม่ติดเนี่ยแหละก็เป็นไปได้ใช่ไหม
ก็ยกมือสวนไงฮะ
เออ
ก็ยกมือสวนแล้วก็อาจจะได้ผลประโยชน์ทางการเมืองตอบแทนอะไรอย่างนั้นเหมือนอย่างในสมัยที่มีงูเห่าพรรคประชากรไทยตอนนั้นปี
ครับ
41 ตอนนั้นเนี่ยที่
อืม
ค่ะ
คุณวัฒนาสวเหมทางนี้ก็ได้โควต้ารัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามเชื่อว่าเข้มข้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ทิศทางของประชาชาติหรือแม้กระทั่งแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย
ครับ เพื่อไทย
ครับ
นะคะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณคุณเสริมสุขนะคะขอบคุณค่ะเอาล่ะวันนี้จบรายการแล้วนะคุณผู้ชมช่วงท้ายรายการเนี่ยพาไปดูฝีไม้ลายมือของจิตรกรชาวอเมริกันเชื้อสายจีนหน่อยฝีมือจะดีขนาดไหนน่าสนใจขนาดไหนรอติดตามท้ายรายการนะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ